สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ คลิปนี้นะครับเช่นเดิมเรามาฟังบทวิเคราะห์คู่ของเซาท์แฮมป์ตันต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งคู่นี้ทำการแข่งขันวันอังคารที่ 19 ธันวาคม เวลาตี 1นะครับตามเวลาประเทศไทย แล้วก็เตะที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียม สถิติในการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับพบกันทั้งหมด 72 ครั้ง ฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยสามารถชนะไป 25 ครั้ง เสมอ 20 ครั้ง แพ้ 27 ครั้ง สถิติ Head to Head 6 นัดหลังสุดครับเซาท์แฮมป์ตันชนะไป 1 ครั้ง แพ้ 5 ครั้ง เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสลับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 1 นัด ยิงได้ 6 ประตู เสียไปทั้งหมด 3 ประตู สำหรับปีนี้นะครับ ลงเตะในบ้าน 7 นัด ชนะ 4 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 13 ประตู เสียไปทั้งหมด 9 ประตู เก็บได้ 12 คะแนน ฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ผู้มาเยือน ตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สลับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 5 ประตู เสียไปทั้งหมด 10 ประตู สำหรับปีนี้เล่นเป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 11 ประตู เสียไปทั้งหมด 11 ประตู เซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านนัดที่แล้วออกนอกบ้านไปเสมอกับฟูลแลม0-0 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างรับ ฮาเซนฮุตเทิลน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-4-2 โดยให้สจวตอาร์มสตรอง มุซาเชนิโป จะเล่นเป็นปีกซ้ายและขวา หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับทีโอวอลคอตและก็เชอดัมสองกองหน้าของทีมในการลุ้นยิงประตู ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ นัดที่แล้วลงเตะในบ้านเสมอกับไบรตัน2-2 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเดวิดมอยน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 3-4-1-2 โดยให้เวลามิเดียคูฟา เบนจอห์นสัน จะลงเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายและขวา ส่วนโทมัส ซูเชก และก็ดิแคนไรท์จะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนมาร์คโนเบิลเนี่ยจะลงเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับจารอดโบเวนและเซบาสเตียงอันเล่กองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันนะครับนัดที่แล้วโชว์ฟอร์มได้ดี เกือบชนะฟูลแลมยิงเข้าไป 2 ครั้ง แต่ก็โดน VAR เนี่ยริบไปทั้ง 2 ลูก เกมนี้น่าจะเปิดเกม pressing เข้าใส่เวสต์แฮมตามที่ถนัด แล้วหาจังหวะเข้าทำเร็วตามที่ถนัด ทีโอวาคอตเนี่ยยังคงเป็นตัวอันตรายของเซาท์แฮมป์ตันยังมีทีเด็ดจากลูกฟรีคิกของเจมส์วอร์ดพราว เวสต์แฮมนัดที่แล้วเนี่ยโดนไบรตันนำ2ครั้ง แต่โดนตีเสมอเอาตัวรอดมาได้ นัดนี้น่าจะเน้นเกมตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับเร็ว ก็คงต้านเกมบุกของเซาท์แฮมป์ตันไม่อยู่ จบเกมเซาท์แฮมป์ตันนะครับสามารถเอาชนะเวสต์แฮมเก็บ 3 คะแนนเต็มเกาะกลุ่มบนตารางต่อไป วิเคราะห์คู่ของ ไบรตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งคู่นี้ทำการแข่งขันวันอังคารที่ 19 นะครับธันวาคมเวลาตี 1ตามเวลาประเทศไทย และก็เตะที่สนามกีฬาอเมริกันเอ็กเพรสคอมมูนิตี้ สถิติในการพบกันทั้งคู่ครับพบกันทั้งหมด 16 นัดไบรตันสามารถชนะไป 5 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง แพ้ 8 ครั้ง สถิติ Head to Head 6 นัดหลังสุดครับไบรตันชนะ 3 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง เจ้าบ้านไบรตันครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของไบรตันเสมอ 3 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 4 ประตู เสียไปทั้งหมด 8 ประตู สำหรับปีนี้นะครับไบรตันลงเตะในบ้าน 7 นัด เสมอ 4 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 7 ประตู เสียไปทั้งหมด 11 ประตู เก็บได้ 4 คะแนน สำหรับอาร์เซนอลผู้มาเยือนครับตอนนี้มีผลงานอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 5 ประตู เสียไปทั้งหมด 7 ประตู สำหรับปีนี้นะครับอาร์เซนอลเล่นเป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 4 นัด ยิงได้ 6 ประตู เสียไปทั้งหมด 8 ประตู สำหรับข้อมูลที่น่าสนใจครับไบรตันนัดที่แล้วออกนอกบ้านไปเสมอกับเวสต์แฮม2-2 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเกรแฮมพอตเตอร์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 3-4-1-2 โดยให้เดอันโร ทอสซาและก็นิวโมเปจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับเดนนี่เบลเวกกองหน้าทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลครับนัดที่แล้วลงเตะในบ้านเอาชนะเชลซี3-1 เป็นชัยชนะครั้งแรกในรอบ 8 นัดในพรีเมียร์ลีกนัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างมิเกล อาร์เตต้าน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่แล้วก็กานิสซากาลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนเอมิลสมิธโรกาเบรียลมาติโนนี่แล้วก็บูกาโยซากาจะลงเล่นเป็น3ตัวรุกของทีมหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับอาลองชองลากาเซตนะครับกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตูไบรตันโชว์ฟอร์มดีในนัดที่แล้วเสมอกับเวสต์แฮม2-2 นัดนี้ลงเตะในบ้าน เกรแฮมพอตเตอร์น่าจะสั่งลูกทีมให้เล่นเกม pressing ใส่อาร์เซนอลต้องการ3คะแนนเต็ม เพื่อทำอันดับให้หลุดจากโซนตกชั้นท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกส่วนอาร์เซนอลนะครับที่ชนะเชลซีมาในศึกดาร์บี้แมตช์กรุงลอนดอนทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ไบรตันทำให้เกมน่าจะออกมาสูสีกันและก็น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับสำหรับคู่นี้ วิเคราะห์คู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์ส ซึ่งจะทำการแข่งขันวันอังคารที่ 29 ธันวาคมเวลาตี 3นะครับตามเวลาประเทศไทยแล้วก็เตะที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมครับพบกันทั้งหมด 88 ครั้งฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถชนะไป 40 ครั้งเสมอ 17 ครั้งแพ้ 31 ครั้ง สถิติ Head to Head 6 นัดหลังสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 1 ครั้งเสมอ 3 ครั้งแพ้ 2 ครั้ง ตอนนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด ยิงได้ 14 ประตู เสียไป 7 ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน 7 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 9 ประตู เสียไปทั้งหมด 12 ประตู เก็บได้ 8 คะแนน เรามาดูข้อมูลฝั่งของวูฟแฮมตันครับผู้มาเยือน ตอนนี้วูฟแฮมตันเองเนี่ยอยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 5 ประตู เสียไปทั้งหมด 8 ประตูสำหรับปีนี้วูฟแฮมตันเล่นเป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 3 นัด แพ้ 4 นัด ยิงได้ 6 ประตู เสียไปทั้งหมด 12 ประตู สำหรับข้อมูลที่น่าสนใจครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดที่แล้วออกไปนอกบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้2-2 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างโซชาเนี่ยน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้สกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็เฟสเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนบรูโน่เฟร์นันเดสมาคาเรสฟอร์ดแล้วก็มีสันกรีนวูดจะเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับอีดิสันคาวานี่กองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนข้อมูลผู้มาเยือนครับวูฟแฮมตันนัดที่แล้วลงเตะในบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์1-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างนูโน่ เอสปิริโตซานโตน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยเอาชูเอามูตินโญ่ รูเบนเนเวสลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนอาดามาตราโอเล่ เลอันเดอร์ เดนดองเกอร์ แล้วก็ดานิเอลพูเดนเนี่ยจะเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับเปโรเนโตจะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมในการลุ้นยิงประตู สำหรับรูปแบบเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ 3 คะแนนเต็มอย่างปฏิเสธไม่ได้เพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ทำให้ต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่วูฟแฮมตันที่มาเยือน โดยให้บรูโน่เฟร์นันเดสยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญในการทำเกมบุกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนวูฟแฮมตันทีมที่มาเยือนนะครับน่าจะเน้นเกมตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับเร็วและหาจังหวะในการเปิดบอลยาวให้กับอดามาตราโอเล่ที่มีความเร็วในการเลี้ยงบอลและหาจังหวะในการกระชากบอลไปยิงประตูเองนัดนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมรุกที่รวดเร็วแม่นยำน่าจะบดเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้อย่างสนุกนะครับ วิเคราะห์คู่ของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับ ที่ทำการแข่งขันวันอังคารที่ 19 ธันวาคม เวลาตี 1นะครับตามเวลาประเทศไทย แล้วก็เตะที่สนามเดอะฮอทรอน สถิติในการพบกันทั้งคู่ครับทั้งคู่พบกันทั้งหมด 65 ครั้งเวสต์บรอมวิชเนี่ยสามารถชนะไป 23 ครั้ง เสมอ 15 ครั้ง แพ้ 37 ครั้ง สถิติ head to head นะครับ 6 นัดหลังสุดเวสต์บรอมวิชสามารถชนะไป 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชตอนนี้อยู่อันดับที่ 19 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ เสมอ 3 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 4 ประตู เสียไปทั้งหมด 13 ประตู ปีนี้ลงเตะในบ้าน 7 นัด ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 4 นัด ยิงได้ 5 ประตู เสียไปทั้งหมด 15 ประตู เก็บได้ 5 คะแนน ลีดยูไนเต็ดผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสำหรับผลงาน5นัดหลังสุดครับชนะ 2 นัด แพ้ 3 นัดยิงได้ 10 คะแนนยิงได้ 10 ประตูเสียไปทั้งหมด 16 ประตู สำหรับปีนี้นะครับลีดยูไนเต็ดเล่นเป็นทีมเยือน 7 นัดชนะ 3 นัด แพ้ 4 นัดยิงได้ 12 ประตูเสียไปทั้งหมด 17 ประตู ส่วนเวสต์บรอมวิชครับเจ้าบ้านนัดที่แล้วออกไปเสมอกับลิเวอร์พูล1-1 สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเจ้าบ้านอย่างมากนะครับในนัดนั้นผู้จัดการทีมอย่างแซมอาร์ไรท์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-5-1 โดยให้แมตต์ฟิลิป โรเมียนชอยอส คอนเนอร์ กัลลาเกอร์ คัลลัมโรบินสัน และก็เกดี้เดียนกาน่าจะลงเล่นเป็นกองกลาง 5 คนหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับคาลานแกรนกองหน้าตัวเป้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนลีดยูไนเต็ดทีมเยือนนัดที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่1-0 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างมาซิโล บิเอลซาน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-1-4-1 โดยให้คาวีฟิลิปลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนราฟินยาแล้วก็แจ็คเนี่ยจะเล่นเป็นปีกซ้ายและขวา ส่วนโรดิโก้แล้วก็มาตูอุสกลิกจะเล่นเป็นกองกลางหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับแพทริกแบมฟอสกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตูเวสต์บรอมวิชนัดที่แล้วนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมบุกไปเสมอกับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนัดนี้กลับมาเตะในบ้านจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ลีดยูไนเต็ดทีมที่มาเยือนแซมอาร์ไรผู้จัดการทีมน่าจะสั่งลูกทีมให้เน้นลูกโด่งหาจังหวะในการเปิดบอลด้านข้างให้คาร์ลานแกรนกองหน้าของทีมที่ตัวใหญ่ๆได้ลุ้นโหม่งทำประตูส่วนลีดยูไนเต็ดทีมเยือนจะมาเปิดเกมบุกเข้าใส่เจ้าบ้านอย่างแน่นอนหาจังหวะในการต่อบอลเร็วในการเข้าทำประตูรูปแบบน่าจะออกมาสูสีกันจบเกมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนน่าจะสามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับเกมนี้ วิเคราะห์คู่ของเบอร์ลี่ต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะทำการแข่งขันวันอังคารที่ 19 ธันวาคมเวลา 01:00 นนะครับตามเวลาประเทศไทยเตะที่สนามเทอร์ฟมัวร์ สถิติในการพบกันทั้งคู่ครับทั้งคู่พบกันทั้งหมด 80 ครั้งฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยสามารถชนะไป 29 ครั้งเสมอ 36 ครั้งแพ้ 35 ครั้ง สถิติ Head to Head 6 นัดหลังสุดครับเบอร์ลี่ชนะไป 2 ครั้งเสมอ 3 ครั้งแพ้ 1 ครั้ง เจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของเบอร์ลี่ ชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัดยิงได้ 4 ประตูเสียไปทั้งหมด 8 ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน 6 นัดชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัดยิงได้ 4 ประตูเสียไปทั้งหมด 7 ประตูเก็บได้ 7 คะแนน เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันบ้างครับตอนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 1 นัดแพ้ 4 นัดยิงได้ 4 ประตูเสียไปทั้งหมด 10 ประตู สำหรับปีนี้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นเป็นทีมเยือน 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 6 นัดยิงได้ 4 ประตูเสียไปทั้งหมด 14 ประตู ถือว่าเป็นสถิติที่ฝันร้ายมากนะครับสำหรับแฟนบอล สำหรับข้อมูลที่น่าสนใจครับเบอร์ลี่เจ้าบ้านนัดที่แล้วบุกไปแพ้กับลีดยูไนเต็ด0-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างชอนไรท์เนี่ยน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-4-2 โดยให้ดิไวท์แม็กนิล จอชบราวน์ฮิล แล้วก็จะลงเล่นเป็นกองกลาง ส่วนดิไวท์แม็กนิลเนี่ยแล้วก็ร็อบบี้ เบดี้จะเล่นเป็นปีกทั้งสองข้าง หาจังหวะในการเปิดบอลจากด้านข้างของสนามเข้ามากลางประตูให้กับคริสวูดและก็เอชลีบรานสองกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตูจากลูกโหม่ง ส่วนข้อมูลฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมเยือนนัดที่แล้วลงเตะในบ้านแพ้กับเอเวอร์ตัน0-1 ไม่ชนะมา 15 นัดติดนะครับนัดนี้คริสวินเดอร์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 5-3-2 โดยให้จอห์นเฟรกและก็โอลิเวอร์นอร์วูสลงเล่นเป็นกองกลาง ส่วนเดวิสแม็กกริกเนี่ยแล้วก็โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่สองกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู นัดนี้เบอร์ลี่จะเปิดเกมบุกจากปีกทั้งสองข้างหาจังหวะโยนลูกโด่งเข้ามากลางประตูให้กับคริสวูดและก็เอชลีบรานกองหน้าของทีมที่มีตัวสูงใหญ่ในการลุ้นทำประตูจากลูกโหม่ง ส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก็น่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่เพื่อเข้าสู้เพราะต้องการ3คะแนนเต็มกลับบ้านเพราะต้องการเก็บคะแนนกลับบ้านให้ได้ทำให้เกมออกมาสูสีกันจบเกมเบอร์ลี่น่าจะสามารถเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับ